ให้ทายว่ารถคันนี้เช็คระยะมาแล้วกี่ครั้ง ไม่นะครับ สามพันหกร้อยสามสิบห้า กิโล มา มาดูเฉลยกัน เอ้วันนี้เปิดมาแปลกๆ ตั้งแต่ส่งมอบ ครั้งแรก ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ สามพันกว่าเช็คมาสี่ครั้งอ่ะ ผมขายรถแบบนี้นะผมโคตรสบายใจเลย สวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE นะ โคตรสบายใจเลยนะ ใครได้ไปคันนี้นะ วิ่งได้อีก หนึ่งหมื่น กิโล เจอกันอีกที สองพันยี่สิบสี่ โหดปะล่ะ อ่ะ พามาดูนะครับ G สามหนึ่งศูนย์ GS นี่ หลังจากห่างหายกันไปนานนะ รอบที่แล้วใครไม่ทัน สอง คันก่อนบวกกับ G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ สามคันนั่นน่ะ บอกเลย มีคนถามหลังจากหลังจากนั้นนะ อีกเยอะเลย เข้ามาแล้วนะครับ และตัวนี้ บอกเลยว่า ปีใหม่สุดนะคันนี้รถออกปี สองพันสิบเก้า เลยทีเดียว รถบ้านมือเดียว ไม่แท้สายจอด สามพัน กว่ากิโลเท่านั้น รถมีทรงนะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องมา เริ่มกันด้วยชิวหน้าเนี่ยชิวหน้าทรงสูงนะครับ มองเห็นนะ ไม่ใช่ทึบนะ มันมองเห็น แต่มันค่อนข้างจะมืดนิดนึง เป็นสโมกเข้มมากนะ การฮงการแฮนด์นะครับ พร้อมด้วยมือเบรกมือคลัตช์แต่ง อ่า ตรงรุ่นเลยนะ เออปกติก้านข้างซ้ายเนี่ยมันจะยาวมาก ใครใส่ไม่ตรงรุ่นมันจะติดนะครับ อันนี้บอกเลยว่าตรงรุ่น ไล่มาเรื่อยๆ เด่นที่โช้คทองเลย นี่เหมือนเดิมยางติดรถเลย นะ ตัวนี้ล้อแม็กห้าก้านนะครับ สวยๆ รถเดิมหมดเลยไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มีใต้ท้องอ่าฝาครอบใต้ท้องข้างล่าง แล้วก็มี crash bar นะครับ กันล้มให้เรียบร้อย สีโครเมียมสวยๆเลย นะ ไล่ไปครับ ท่อรถเดิมอ่ะ เดิมหมดเลย เดิมสนิทมีของแต่งนิดหน่อยนี่มีรอยนิดนึงนะครับ เนี่ยมีรอยตำหนินิดนึงนะ ชี้ให้ดูก่อนปลายไม่มีนะครับ ปลายไม่โดนนะเอาโหยเขาลงกาโน่งกาหน้าไว้ไม่เช็ดด้วยเป็นไง เช็ดกับมือเลยครับล้อหลังยางเยิมที่ติดรถหมดเลยนะครับอ่ะไล่มาเรื่อยๆนะ คันนี้มีกล่องหน้าให้เรียบร้อยเลย ยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นโลโก้ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่ตรงนี้นะครับอ่า ประมาณนั้นนะกล่องเกิงก็ไม่มีรอยนะครับ ดูดีมีอนาคตนะ เอ่อโซ่สเตอร์ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดแล้วสวิงอาร์มอะไรแทบไม่มีรอยเลย แล้วก็มีการ์ดขาตั้งข้างให้เรียบร้อยนะครับนะ โอเคมาถึง crash bar นี่ฝั่งนี้ชี้ตำแหน่งให้ดูนะครับ มีรอยนิดนึงนะ นี่นี่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ที่เหลือปกติสีแท้ทั้งคันนะครับ สวยงาม ไมล์แท้แน่นอนอ่ะ มาดูไฟหน้า ไฟหน้าเป็นชุดแต่ง เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ด้วยนะครับสตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน ถือโอกาสสตาร์ทนิดนึงเพราะเดี๋ยวต้องเปิดไฟสูงนะ นี่ ประมาณนี้ เห็นไหมอย่างสวยอ่ะ บอกเลย โอ้โห บอกเลยว่าโคตรสว่างเลยดิ โคตรสว่าง นี่ไฟสูง รับรอง เห็นยันเสาไฟฟ้านะ เป็นไง นี่ สุดยอด แต่โคตรดังเลยอ่าประมาณนี้นะครับ ไหนๆสตาร์ทแล้วก็มา จะเร่งให้ฟังนิดนึงนะ รอบบอกเลยว่ามาเร็วมากนะครับ เป็นรถสูบเดียวที่รอบมาดีมาก เห็นไหมหกพันเจ็ดพันรอบนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลย เห็นปะ นี่นี่นี่อ่านี่ครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ตรงโช้คเขาชอบมีสติ๊กเกอร์แอบตรงโช้คนี่ นี่ บี เอ็ม ก็วางยาวางหมากไว้ดีนะครับ สติ๊กเกอร์โครงเคิงมี เป็นไง ประมาณนี้นะเดินเบาก็เงียบๆนะครับ รถสูบเดียว จะออกเสียงแหลมๆหน่อยนะ ถ้าในโทรศัพท์นะ ในอ่าในคลิปนะครับ จะมีเสียงแหลมๆนิดนึงนะครับ โอเคเร่งติดมือระบบ เอ บี เอส เอ บี เอส ใช้งานปกติอ่ากุญแจสองดอกกุญแจปิ๊บสองดอก มา มาดูกันที่ราคาและ รถคันนี้อย่างที่บอกนะครับรถบ้านมือเดียวจดทะเบียนปีปลายปี สองพันสิบเก้า เลยกันยายนนะฮะเงินสดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะตัวนี้รถใหม่นี่ดิฟกันเกินครึ่งนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น เข้าไปแล้วนะตอนนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะโอเคโปรโมชั่นเงินผ่อนนะ ออกรถเลขมงคลเลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผ่อน สี่พัน สี่ ปีและ สามพันห้าร้อย ห้า ปีโดยประมาณนะมีเศษหลักสิบนะครับโอเคประมาณนี้อ่าจริงๆแล้วคันนี้ออกรถต่ำสุดได้ที่ สองพันสองร้อย บาทเลยแต่ว่าผมแนะนำเป็นตัว เก้าพันเก้าร้อย นั่นน่ะจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่านะแล้วก็โอกาสออกมันก็จะง่ายกว่าประมาณนี้นะครับใครไหวก็จัด เก้าพันเก้าร้อย ไปนะโอเคดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์สามสิบห้าหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า ห้า หก สี่ รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับใครหาอยู่อย่ารอช้านะเหมือนคันที่แล้วไม่ทันนะครับมาตามทีหลังไม่ได้นะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับ